มาพูดเคสเมียฝรั่งส่งเงิน ได้แค่ส่งเงินไม่ได้ดูแลแม่ไม่ได้ ไปปฏิบัติแม่ยามเจ็บป่วยน้องเป็นคนดูแลเราก็ขอบคุณเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เราเป็นคนส่งเนาะทำงานในต่างแดนนะคะ ให้กินให้ใช้แม้กระทั่งดูแลน้องเข้าใจว่าเขาดูแลแม่ไปทำงานไม่ได้แต่สิ่งที่เสียใจที่สุดก็คือคำพูดของแม่มึงมีหน้าที่ส่งเงินนะคะน้องเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูกูมึงไม่สิทธิ์ไปว่าน้อง เพราะอะไรนะคะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นยายจ๋าเอ้ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า ได้ผัวฝรั่งมานี้ก็15ปีมีน้องชายคนเดียวนะคะสร้างบ้าน ให้แม่อยู่น้องชายก็อยู่นั่นแหละ เมียเขาก็อยู่นั่นแหละนะคะมีลูกแล้วหนึ่งคนเหมือนกับเราอุ้มทั้งครอบครัวน้องแล้วก็แม่ด้วยออกรถคันหนึ่งก็ให้น้องนะคะ ทีแรกดาวให้เขานั่นแหละเขาส่งบ้างไม่ส่งบ้างสุดท้ายก็เป็นภาระเราต้องส่งเพราะเหตุผลก็คืออ่ะดูแลแม่นะคะทำงานทำบ้างไม่ทำบ้างก็ไปอย่างนั้นแหละชีวิตบ้านเรานะคะเราก็พูดว่าให้ตั้งใจหน่อยนะพี่ก็อุ้มเธอมานานแล้ว เพราะว่าพี่ก็อายุมากขึ้นครอบครัวพี่ก็มีก็คือคุยกันนะคะน้องก็คงจะพูดกับแม่แล้วไปบ่นนะคะว่าพี่นะอย่างง้นอย่างนี้ ถ้าให้ครอบครัวผมไปทำงานนะก็กลับมาเลี้ยงเองสิมาดูเองคิดว่าส่งเงินแล้วจะต้องมาพูดอย่างง้นอย่างนี้อันนี้คือความรู้สึกของน้องชายแล้วไปใส่แม่เรา แล้วทีนี้แม่ก็หันมาถามมึงไปว่าน้องอย่างนั้นอย่างนี้เหรอถ้าไม่มีน้องแล้วกูจะอยู่ยังไงนะคะอันนี้มันก็ไม่ผิดเนาะ แต่ในความรู้สึกคำว่ามีน้องจะอยู่ยังไงน้องมีครอบครัวเมียต้องทำงานนะทุกคนอันนี้ในมุมมองยายจ๋าเข้าใจเจ้าของเรื่องนะ น้องคนเดียวเนี่ยเราอุ้มได้แต่ชนิดที่ว่าจะไม่ทำอะไรเลยนะอยากได้นู่นอยากได้นี่นะคะ แล้ว พี่จะต้อง ทำและส่งตามสั่งอย่างที่แม่บอกว่ามึงมีหน้าที่ส่งเงินก็พอมึงไม่สิทธิ์มายุ่งกับน้องเอาคิดดูที่ความปลอดภัยของเมียฝรั่งอยู่ที่ไหนอันนี้ยายจ๋าพูดกับเจ้าของเรื่องนะเจ้าของเรื่องก็รู้สึกเสียใจมากๆเนาะแล้วเรื่องคุยกันแบบตรงๆเลยว่าโอเคพี่จ๋าสำหรับเบื้องบ้านเนี่ย หนูรู้แหละเพราะเราก็มีน้องคนเดียวเราช่วยเขาน่ะ เราก็ไม่คิดหรอกถ้าวันข้างหน้าแม่จะยกให้น้องหนูก็ไม่เสียใจในตรงนี้แต่อยากให้เขาปรึกษาเรานะคะแต่ณขณะนี้เรื่องบ้านยังไม่ถึงขั้นนั้นแต่ มันเป็นเรื่องว่าเนี่ยเดี๋ยวอันนู้นเดี๋ยวอันนี้นะคะแล้วสุดท้ายค่าส่งรถก็ไม่พอแล้วเปลี่ยนจากรถกระบะมาเป็นรถเก๋งนะตอนนี้นะคะเปลี่ยนอีกครั้งมันเป็นสิ่งที่ว่าเขาอยากทำอะไรก็ได้ จากความรู้สึกของเขาแล้วก็มาเน้นอยู่ที่ลูกสาวจากคำว่าแม่นะคะมันสะดวกแก่กูมันนั่งรถนิ่มเดี๋ยวนี้กูก็ไปโรงพยาบาล3 เดือนครั้งนะ3 เดือนครั้ง นะค่าส่งเราส่งรถ ค่าไปโรงพยาบาลน้ำมอกน้ำมันค่าใช้จ่ายค่าทุกอย่างเราจ่ายทุกอย่างในบ้านเดี๋ยวนี้ระยะหลังๆมาเนี่ยทีแรกแต่ก่อนจ่ายส่งให้ 15,000นะโอเคขึ้นมา 20,000 ในช่วงจังหวะซอดก็มีเพิ่มยืมอีกนู่นนี่นี่อีกนะคะเชื่อไหมยายจ๋าหนูไม่ได้กลับบ้านมาเนี่ย4 ปีแล้วแม่ไม่เคยถามว่ามึงจะกลับบ้านมาไหมมีแต่คำถามเดียวว่า เงินอันนู้นอันนี้อันนั้นเรื่องสุดท้ายที่ทะเลาะกันก่อนที่จะส่งเรื่องมาให้ยายจ๋านะคะ คือเนาะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะคะน้องเขียนเนาะ คือว่าน้องชายน่ะเขาอยากออกรถอีกคันให้ลูก ให้เมียเพราะว่าเมียเนี่ย เพิ่งกำลังจะแบบได้งานใหม่แต่ว่าจะต้องแยกกันไปอีกทางนะคะ เพราะว่าความสะดวกของเขาแม่ก็เลยพูดว่าถ้ามึงช่วยได้เนี่ยจำนวนเนี่ยมึงก็แค่แสนกว่าดาวเดี๋ยวมันทำงานเดี๋ยวมันก็ส่งเองแล้วคำพูดนี้เราก็เลยพูดขึ้นไปว่าอ่ะ มองตัวอย่างอย่างผัวมันนะ ภาระยังอยู่เลยนะ แล้ว อันเนี้ยมันจะไม่หนักอีกเหรอทั้งสองทางแล้วผัวมันเนี่ยทำงานก็ไม่ได้อะไรจริงจังเนาะเดี๋ยวออกตรงนั้นเข้าตรงนี้ทำไม ไม่คิดจะช่วยกันไปก่อนนะฮะความคิดของเขาคือฉันเป็นตู้ ATM ฉันไม่มีคุณค่าที่จะออกความคิดเห็นมึงไม่มีสิทธิ์มาพูดมึงมีสิทธิ์มาบ่นน้องนะมึงมีสิทธิ์ให้แค่เงินนี่คือความเสียใจสุดของที่สุดยายจ๋าเอ้ยว่าซั่นแม่เอ้ยแม่เอ้ยนะเงินทุกบาททุกสตังค์ลูกทำงานหาเงินส่งให้นะ การดูแลชีวิตเราสบายให้ย้อนถึงสมัยก่อนลูกสาวไม่มีผัวฝรั่งชีวิตเจ้าลำบากขนาดไหนหนึ่งเขาไม่ได้มีลูกให้เจ้าเป็นภาระเลี้ยงสองลูกชายลูกสะใภ้หรือหลานของน้องชายลูกสาวเจ้าช่วยขนาดนี้แล้วยังจะรีดเขาถึงขนาดไหนสามจะไม่ให้เขามีเงินเก็บเป็นส่วนตัวเลยเหรอไม่ถามเขาบ้างเหรอว่าคิดถึงบ้านไหมอยากมาบ้านไหมมีเงินเก็บบ้างหรือเปล่านะ เด็กลูกที่ไม่ได้กลับบ้านนานๆเนี่ยเจ้าคิดถึงไหมเคยถามเขาไหมว่าเกิดปัญหาอะไรถึงไม่ยอมกลับเมืองไทยทั้งๆที่เขาคิดถึงสุดใจนะแต่ไปไม่ได้เพราะเงินไหลเข้าเมืองไทยมากกว่ารายได้ที่เขาได้รับเพราะเขาก็ต้องจ่ายลูกจ่ายครอบครัวทางนี้ดูแลตัวเองเช่นกันเงินเมืองนอกใช่เงินยูโรมันได้เยอะ แต่ถ้าใช้จ่ายแบบไม่รู้จักเซฟรู้จักประหยัดบอกเลยนะไม่มีเงินเหลือไปเมืองไทยคำนี้ยายจ๋าย้ำกับแม่ย้ำกับพี่น้องยายจ๋าเสมอว่า ถ้ายายจ๋าทำตัวหรูอยู่เมืองนอกไปนั่งกินร้านอาหารกินอาหารไทยแบบเต็มยศทุกวันเงินไม่เหลือกลับประเทศไทยหรอกพี่น้องขานะอันนี้คือสิ่งหนึ่งฝากถึงแม่ๆทุกคนให้พินิจพิจารณาให้รักษาความรู้สึกหรือว่าหัวใจของลูกบ้างว่าเขารู้สึกยังไงการที่เขาไม่ได้กลับบ้านเนี่ยเขาเสียสละตัวเองแค่ไหนเขาคิดถึงอาหารคิดถึงแม่คิดถึงบรรยากาศบ้านเราขนาดไหนแต่เขาเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่นี่เพื่อที่จะมีเงินจุนเจือเข้าไทยก็คือแม่พี่ชาย น้องชายนะฮะครอบครัว แล้วน้องคนเดียวหลายคนหนูก็คิดว่า น้องคนเดียวน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกหนูช่วยได้หนูตั้งใจอุ้มเขาอยู่แล้วนะไม่เสียใจเลยนะฮะกับคำว่าบ้านที่แต่งให้แม่เนี่ยแม่จะให้น้องเพราะว่าเรามีน้องคนเดียวนะแต่ณขณะนี้หนูอยู่กับผัวฝรั่งมานานหนูก็ยังไม่มีเงินเก็บที่จะแยกไปเป็นส่วนของตัวเองเลยยายจ๋าว่าสั้น เราต้องเปลี่ยนแปลงความคิดตัวเองได้แล้วนะ รักครอบครัวรักได้รักแม่รักได้นะแทนคุณแทนได้แต่ณขณะนี้เขาเกินเลยเราดึงไม่ได้เพราะเขาบริหารไม่เป็นหนึ่งละสองเขาไม่คิดว่าเราจะทุ่มให้เขาหมดสามนะเราต้องกล้าพูดพูดแล้วต้องทำอย่าให้เขาเป็นคนควบคุม ในกำหนดเงินน้อยนิดของตัวเอง ถ้าเรามีพอทุ่มไปเหอะสำหรับแม่และน้องคนเดียวเนาะคงไม่หมดเยอะเฮ้ยคงไม่หมดเยอะก็ไม่เหลือเลยนะ นะคิดดูนะยายจ๋ามีพี่น้องตั้ง4คน5คน4คนเนาะบวกยาย5คนนะฮะ ถ้ามีคนเดียวก็คงไม่ลำบากขนาดนี้นะฮะเอาเปรียบเทียบกันนะคะเราต้องคิดและแบ่งส่วนหนึ่งให้กับตัวเองระยะเวลาผ่านมายังไม่ได้เริ่มต้นเก็บให้ตัวเองนี่คิดผิดเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะน็อกหรือเปล่าเราจะทำงานได้ยาวอีกขนาดไหนนะเริ่มเก็บได้แล้วอยากฝากถึงเมียฝรั่งจุดเริ่มต้นใหม่ๆถ้าเรามีโอกาสได้ทำงานให้รู้จักแบ่งนะ 10% 20% เก็บตุ้ยนะเก็บแยกไว้ให้กับตัวเองเพื่อวันข้างหน้าแรงเราไม่มีหรือเกิดปัญหาในชีวิตเราจะมียอดทุนตรงเนี้ยเพื่อมา ยาใจ นะ เป็นหลักค้ำประกันเป็นต้นทุนเริ่มต้นใหม่นะฮะเราจะไม่เสียใจมากอย่าใช้คำว่าฉันทุ่มให้ครอบครัวจนหมดหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันก็กลับไปอยู่บ้านฉันที่ฉันสร้างไว้เดี๋ยวฉันก็ไปพึ่งพี่พึ่งน้องที่ฉันช่วยเหลือ เพราะเห็นมามากมาย1% ไหมที่กลับไปพึ่งพี่พึ่งน้องได้เนี่ยบอกตรงๆเราจะเป็นส่วนหนึ่งใน 1% ไหม เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องเซฟตัวเอง ที่สุดของที่สุดแล้วยิ่งแม่นะเขาเคยได้จนเคยตัวเลยไม่นึกถึงคุณค่าของเราเราก็ต้องปรับเปลี่ยนดัด ให้เขารู้ว่าขาดเราเขาจะลำบาก อย่าให้เขามองว่าเราขาดเขาไม่ได้ นะ ยิ่งเขาแช่งเขาด่า นะถ้าแม่ที่ได้รับจากลูกสาว ที่ได้ชื่อว่าเมียฝรั่งแช่งด่าลูกเนี่ยบอกเลยกรรมนั้นไม่มาตกที่เราหรอกอย่ากลัวกับบาปกรรมเพราะณปัจจุบันถ้าเราอยู่ในขณะดูแลพี่น้องครอบครัวพ่อแม่แล้วเราทุกข์นั่นคือกรรมสวรรค์นรกในอกนรกในใจกรรมที่เราไม่แบเองเราไม่ปลดล็อกเองเราไม่แก้ไขเองเพราะทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยตัวเรา นะ อย่ากลัวที่ใครจะทิ้งเราถ้าไม่มีใครเราสบายเงินหาได้ทุกบาททุกสตางค์เก็บไว้เป็นของตัวเองแต่ถ้า ให้เขากลัวว่าเราทิ้งเขาเพราะถ้าเขาไม่มีเราไม่ว่าแม่พี่น้องไม่มีเรานะณวันเขาลำบากไม่มีใครหยิบยื่นช่วยเหลือเขาเหมือนที่ผ่านมาแน่นอนให้เขารู้สึกแบบนั้นฝากไว้ให้คิด